สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตามตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะคะ ของ FC ใจดีเมืองชัยนาทในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ทั้งช่องเฮาพามาเบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะคุณผู้ชมหลังฝนตกเนาะค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้เนาะค่ะตกดีขนาดท่านผู้ชมเอ้ยทั้งบ้านเฮาเนาะค่ะ ตกคู่มือเลยค่ะ หลังฝนตกเนาะค่ะตกตกหยุดหยุดเบิดมือเลยท่านผู้ชม กะเขียวเขากะเขียวงามขนาดเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศก็คงจะคิดฮอดบ้านกันเนาะค่ะสำหรับผู้ที่อยู่ทางไกลนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เขากำลังเขียวงามเนาะค่ะเพิ่นกำลังบาง เขาบางสายพันธุ์เนาะค่ะก็เริ่มถอกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเริ่ม ตั้งท้องเนาะค่ะ งวดนี้ กะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ได้นัดหมายกับ FC ใจดีเมืองชัยนาทไว้แล้วเนาะค่ะ งวดนี้หน้าเฮากะจัดให้ฟันให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้นะคะ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดนะคะ ก่อนอื่นก็มาเบิ่งงวดที่ผ่านมาของนาเฮาก่อนนะคะ เลขวิ่งเลขแลนเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นฟันให้เน้นให้เลยนะคะ มาเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมนาเฮาเน้นไปที่เลข7นะคะ เลข7ตัวนี้ก็เข้าจังๆเลยนะคะสำหรับเลขวิ่งเลขแลนนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขจับคู่นะคะก็พลาดไปนะคะ แต่เลขวิ่งของนาเฮาเข้าเต็มๆคือเก่านะคะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับนาเฮาไปวิ่งไปแลนนะคะก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม งวดนี้นาเฮาก็ได้นัดหมายไว้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมว่าจะลงตัวเลขแนวทางที่ดีให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะงวดนี้หน้าเฮากับฟันให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ แล้วก็เลขหลักร้อยเนาะค่ะหน้าเฮาก็ได้มาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยที่เพิ่นเคยได้มาแม่นๆนะคะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นก็จัดให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่าเนาะค่ะจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็ให้ FC แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะเด้อเชิญไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะนะ สบายดีไหมคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะได้ยินแพรไหมคะ
ได้ยินอยู่
ค่ะเป็นไงมั่งฝนตกไหมทางนั้น
ตกอยู่
โอ้ทางนี้ก็ตกทุกวันเลยค่ะนะ ตกดีมากเลยค่ะเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้ฝนดี ปีนี้ฝนดีเนาะ
ค่ะ ค่ะตอนแรกนึกว่าจะแล้งทั้งปีแล้วนะเนาะ
จ้ะ
ค่ะตอนนี้ตกทุกวันเลยนะ <laughs> ข้าวงามเลยค่ะตอนนี้เป็นไงมั่งคะนะฝันดีไหมคะ
ก็ดีอยู่
ค่ะ เป็นไงมั่งแล้วเลขสูตรได้มา
มันจะเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่รู้นะ
ค่ะพิจารณาเอานะคะนะโอ้งวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่นะคะนะเลขวิ่ง
มันได้สองตัวนะ
ค่ะงวดนี้ใช่ไหมคะ
มันได้3กับ2
อ๋องวดนี้ได้3กับ2บนใช่ไหมคะนะ
บน
บน3กับ2ค่ะ
และข้างล่างก็ได้ จะมาป้าไม่รู้นะ5 กับ7
ค่ะ ข้างล่าง
5 กับ 7
5 5กับ7ค่ะนะ มีค่ะมีจับคู่ไหมคะนะงวดนี้จับให้หน่อย
แล้วมันจะมี อันนี้มันจะเข้าป้าไม่รู้
ค่ะ
51 51อ่ะ
51บนหรือล่างนะ
ล่าง 51 61ที่น้าชอบนะ
51 61 ล่าง
ที่น้าชอบมันจะมาป้าไม่รู้นะ
อ๋อค่ะ51กับ61นะคะนะ ล่างใช่ไหมคะ
ล่าง
อ๋อค่ะแล้วบนมีจับคู่ไหมคะนะ
แต่ตัวแรกมันจะมีตัววิ่งมันจะมี5กับ7
อืม ตัววิ่งมี
บนก็ตัววิ่งก็2กับ3
ค่ะแล้วบนมีจับคู่ไหมคะนะ
ก็แล้วแต่เราชอบตัวไหนแล้วก็เอาไปคู่ไง
อ๋อคือเน้นแต่ตัววิ่งใช่ไหมคะเลขบน
เน้นแต่ตัววิ่ง
ค่ะ
จับตัวน้าก็ยังไม่รู้จะเจ้าเอาอะไรใส่เลย
ค่ะ
แต่ชอบ7เขาว่า7มันดับจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ เป็นไปได้หมดนะตอนน่ะตัวเลขนะเนาะ เพราะว่าตัวเลขไอ้ที่ว่าดับดับก็มาทุกทีเนาะนะเนาะ แล้วนะมีตัวชอบคือเลข7เหรอคะข้างบน
ก็ยังว่าแน่มันมีที่เขาบอกมาหลักร้อยมันจะมี0กับ9
อ๋อหลักร้อยเดี๋ยวนะ หลักร้อยของน้าได้0กับ9
มันจะมาเปล่าไม่รู้นะมันหลักร้อย
ค่ะ ก็พิจารณาเอาเนาะนะเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะมาแนวไหนแต่ว่า
ใช่
ตัวเลขสูตรที่น้าได้มาก็ แทบจะไม่พลาดเลยนะคะนะน้อยมากที่จะพลาดเนาะนะเนาะ ค่ะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆเหมือนเดิมค่ะนะ
โอเคเช่นเดียวกันเนาะ
ขอ ค่ะ ขอขอบคุณนะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของ FC เจดีเมืองชัยนาทงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้นะคะ งวดนี้หน้าเฮาให้มานะคะ เลขวิ่งเลขแลนเลขบนเนาะค่ะเน้นบนคือ 3 กับ 2 เนาะค่ะ3 กับ 2 ตัวนี้ถ้าผู้ใดมีตัวเลขในดวงใจนะคะ เอาตัวเลขชุดนี้ไปหยิบจับใส่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขงวดที่ผ่านมามาจังๆคือเก่านะคะสำหรับเลขวิ่งเลขแลนเพิ่นนี่นะคะแม่นอีหลีนะคะสำหรับเลขหลักร้อยนะคะ ที่หน้าเฮาได้มางวดนี้นะคะ มี0กับ9เนาะคะท่านผู้ชม เพิ่นบ่ได้ฟันไปที่ตัวใดนะคะสำหรับ0กับ9ตัวนี้นะคะก็หยิบจับไปพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดมัก0ก็จัดไปที่0นะคะผู้ใดมัก9ก็เน้นเฉพาะ9นะคะสำหรับเลขหลักร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลขล่างนะคะงวดนี้หน้าเฮาฟันไปที่5กับ7นะคะถ้า5มานี่นะคะเพิ่นว่ามักหา1นะคะแล้วก็เลขจับคู่เพิ่นให้ขึ้นให้ลงนะคะคือหา1กับ61นะคะสำหรับเลขที่เพิ่นจับคู่ให้2ชุดนี้เน้นไปที่ล่างเด้อค่ะแต่ว่าเลขที่เพิ่นได้มานะคะ2ตัวนี้5กับ7ตัวนี้นะคะก็เน้นไปที่ล่างคือกันนะคะผู้ใดมีตัวเลขครับของเจ้าของเนาะค่ะก็สามารถหยิบจับตัวเลขกับหน้าเฮาไปใส่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะเลขบนงวดนี้หน้าเฮาบ่ได้จับคู่ให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อกะมักชุดใดหางใดนะคะก็หยิบจับเอาตัวเลขกับหน้าเฮาไปใส่ได้เลยนะคะถ้าตรงใจกับเลขเจ้าของนะคะก็พิจารณาเอานะคะทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขทุกตัวมีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อสุดท้ายแล้วนะคะทั้งช่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะในงวดวันที่16 กันยายน 2566 นี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ